สังคางจารณัง hmm. กัชามิสังคังจารณังกัชามิผุปิยามปีพุทธังจารณังกัชามิ โอติยามปีพุทังสารนังคัจฉามิโอติยามปีธรรมังสารนังกัจฉามิโอติยามปีธรรมังสารนังกัจฉามิโุติยามปีตังคังสารนังกัจฉามิ ตัมมี tiyam พุทธังสรณังกตฺถามิสตฺติยํปิพุทธัง สิตยามปีธรรมังสจรนังกชามิสัตยามีธรรมังสรนางกชามิสัติยามปีสังขังสจรนังกชามิสัตยามีสังขังสรนางกชามิตานติปาตาเวลรมนี สิกขาปะทังสมาทิยามิปานาะติปา